อ่ะสวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ อย่างเป็นทางการนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่ในบทเดิมนะ เรายังอยู่ในบทที่เท่าไหร่อะในบทที่ห้านะคะ บทที่ห้าซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย เราก็ได้เรียนผ่านซูม เอ้ย เราก็ได้เรียนผ่านคลิปไปแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าครูอัดคลิปให้แล้วไม่ว่าจะเป็นคำศัพท์ หรือว่าเป็นบทสนทนาใช่ไหม ซึ่งครูได้สอนผ่านคลิปแล้ว ซึ่งครูก็มั่นใจว่ามีเด็กหลายคนที่ได้เข้าไปดูคลิป แล้วก็มีหลายคนที่ไม่ได้เข้าไปดูคลิปนะคะอ่ะถ้าหนูไม่เข้าไปดูคลิป หนูส่งงานได้คือส่งตามเพื่อน หนูจะไม่เข้าใจอะไรเลย แต่ถ้าหนูเข้าไปดูคลิปด้วยตัวเอง หนูจะรู้ว่าในคลิปครูสอนอะไรแล้วหนูต้องทำงานอย่างไรนะคะอ่ะโอเค ตอนนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปอธิบายเนื้อหาข้างในนะคะ อันนี้คือแบบฝึกหัดที่เราทำในสัปดาห์ที่แล้วในหน้าเจ็ดสิบใช่ไหมอ่ะเรามาอธิบายแบบฝึกหัดกันอีกรอบหนึ่งนะคะอ่ะแบบฝึกหัดเขาบอกว่าให้ดูภาพแล้วก็เติม เติมอาการของภาพให้ถูกต้องว่าอาการของภาพอ่ะเขาเป็นอะไรอ่ะข้อที่หนึ่งเขาให้คำว่า วอ วอแปลว่าฉันนะคะ วอแปลว่าฉัน จากภาพที่เราเห็นเนี่ย ผู้ชายคนเนี้ยเขาเป็นอะไร
ตู้จื่อเถิง
อ่าเขาตู้จืดถึงก็คือเขาปวดท้องนั่นเองนะคะ เราก็เติมคำว่า ตู้จืดถึงลงไปก็คือวอตู้จืดถึงก็คือฉันมีอาการปวดท้องประมาณนี้นะคะอ่ะใครที่ถูกก็ให้ทำเครื่องหมายถูกนะคะ ต่อมา อันนี้เขาบอกว่าไม่เหมย
หยา ไม่เหมยหยาโต้
ไม่เหมย อ่าไม่เหมยหยาหยาท่งหรือไม่เหมยหยาถึงนะคะอ่ะก็จะหยาคำนี้เขาจะใช้คำว่าถึงนะคะ
แล้ว
ในหนังสือเล่มนี้เขาจะใช้คำว่าถึงที่แปลว่าเจ็บหรือปวด แต่ถ้าโดยส่วนใหญ่คนจีนเขาจะบอกว่าท่งนะคะ ถ้าเกี่ยวกับฟันเขาจะใช้คำว่าท่ง ท่งก็แปลว่าเจ็บหรือปวดเหมือนกันนะคะอ่ะอันนี้มามาเอ้ยเมยเหมยหยาถึงก็คือน้องสาวปวดฟันนะคะ น้องสาวปวดฟัน หรือถ้าเราจะบอกว่าเมยเหมยหยาท่งได้ไหมได้เหมือนกัน ก็แปลว่าน้องสาวปวดปวดฟันเหมือนกันนะคะ แค่เราเปลี่ยนคำข้างหลังจากถึงเป็นท่งแค่นั้นเองนะ ต่อมา อันนี้เขานอนเขานอนซมอยู่ เขาเป็นไข้นะคะ อันนี้คือเป็นไข้ไม่สบายนะคะ เป็นไข้ อันนี้เจียเจีย เจียเจียอะไรเอ่ย เจียเจียนเหรอ อ่ะ ตรงนี้เราต้องเติมว่าอะไรอ่ะ ตรงคำเนี้ย คำว่าเป็นไข้คืออะไรคะ มีใครรู้ไหมเอ่ย
งงเลยครู
เป็นไข้คืออะไรนะ คำว่าเป็นไข้คืออะไร
ฝาเฉา
ฟาเชานะคะคำว่าเป็นไข้คือฟาเชาอ่ะคำว่าเหลอตรงนี้ไม่ต้องเติมนะคะ
เศร้า
แต่เราชื่อเผลอเติมเข้ามา เขามีให้ข้างหลังแล้วนะคะ เขามีให้ข้างหลังแล้ว ดังนั้นคำว่าเหลอตรงนี้เราไม่ต้องเติม เราเติมแค่ว่า เจียเจียฟา เจียเจียฟาเชานะคะ ก็คือพี่สาวเป็นไข้นะคะคำว่าเป็นไข้ก็คือฟาเชานะคะ ส่วนอันนี้ อันนี้เขาไม่ได้เป็นไข้นะ แต่เขาเป็นหวัดหรือไม่สบายนะคะ อ่ะ วอ เหรอคำว่าเป็นหวัดคืออะไร
กันเมาค่ะ
อ่าวอกันเมาเหรอนะคะวอกันเมาเหรอแปลว่าฉัน ส่วนใหญ่เขาจะแปลว่าฉันไม่สบายนะคะ เขาจะไม่บอกว่าฉันเป็นหวัดนะคะวอกันเมาเหรอก็คือฉันไม่สบายนะตอนเนี้ยประมาณนี้นะคะ น้อยครั้งที่จะบอกว่าเป็นหวัดนะคะ อ่าวอกันเมาเหรอเขาจะพูดถึงอาการรวมๆว่าตอนเนี้ยฉันไม่สบายอยู่นะนะคะ ใครถูกต้องนะคะ ใครถูกต้องทั้งสี่ข้อเขียนเครื่องหมายถูกไว้แล้วก็ใส่คะแนนลงไปนะคะสี่คะแนน อ่ะ โอเค นี่คือสิ่งที่เราทำไปในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ อ่ะโอเค เรามาดูเนื้อหาข้างใน คราวนี้เนื้อหาข้างในของเรานะคะ ในหน้าที่ ในหน้าที่เท่าไหร่ เดี๋ยวขอดูแป๊บนึง
ยี่สิบสี่ค่ะ
ในหน้าที่ยี่สิบสี่นะคะ ในหน้าที่ยี่สิบสี่เห็นไหมคะ อ่ะหัวข้อของเราก็คือ你怎么了นะคะ你怎么了อ่ะเป็นคำถามที่ ใช้ถามเวลาที่ เราเห็นใครรู้สึกไม่สบายหรือเวลาอ่าหรือเวลาเรามาหาหมอที่โรงพยาบาลคำถามแรกในภาษาจีนที่หมอจะถามเราเลยก็คือจะถามว่า你怎么了请问你怎么了ขอถามหน่อยครับคุณเป็นอะไรมาประมาณนี้นะคะหรือว่าคุณมีอาการอย่างไรนะคะ อ่ะ你怎么了你ก็คือคุณนะคะ你คือคุณเจินเมอแปลว่าอย่างไรนะคะคำว่าเจินเมอตัวเดียวแปลว่าอย่างไรเหรอตามจริงคำว่าเหรอแปลว่าแล้วนะคะแต่บางครั้งใช้ในการเสริมน้ำเสียงเฉยๆนะคะไม่มีความหมายนะคะบางครั้งไม่มีความหมายใช้เป็นการเสริมน้ำเสียง อ่ะนี้怎么了ก็คือเป็นการสอบถามอาการว่าคุณเป็นอย่างไรบ้างหรือคุณมีอาการอย่างไรบ้างนะคะ อ่ะแล้วคนนี้เขาบอกว่า วอโถเถิง วอโถเถิงคำว่าโถเถิงแปลว่าอะไรคะ ดูจากภาพเราคิดว่ามันแปลว่าอะไรอ่ะ อ่า โถถึง คือปวดหัวนะคะ ถ้าโถคำเดียว โถคำเดียวแปลว่าศีรษะนะคะ โถคำเดียวแปลว่าศีรษะ อ่ะ แล้วถ้าเป็นคำว่าโถฝะ โถฝะคือผมนะคะ โถฝะคือผม โถคำเดียวคือศีรษะนะ อ่ะ โถฝะคือผม แล้วถ้าเอาโถมาต่อกับคำว่าถึง ก็คือมีอาการนะคะ เป็นการมีอาการปวดหัวนั่นเองนะคะ อ่ะ ถัดมา อันนี้ในหน้ายี่สิบสี่เหมือนกัน เป็นประโยคที่ข้างล่างนะคะ ก็ยังถามว่านี้จะมาเหรอ เป็นคำถามเดียวกันหมดเลย ไม่ว่าเราจะไปโรงพยาบาลที่ไหนก็ตามแต่ของประเทศจีนนะคะ ถ้าเราเดินเข้าไปในโรงพยาบาลจะเป็นคุณหมอหรือว่าเป็นพยาบาลจะถามเราทันทีว่านี้จะมาเหรอ อ่า นะคะ ก็คือคุณมีอาการอย่างไร คุณเป็นอะไรมา ประมาณนี้นะคะ และคนนี้บอกว่าวอตู้จึถึง ตู้จึถึงคืออะไรคะ ฮะ ตู้จื่อถึงคืออะไร
ปวดท้องครับ
อ่า คำว่าตู้จื่อถึงก็คืออาการปวดท้องนั่นเองนะคะ ก็คือเอาสิ่งที่เราเราปวดหรือไม่สบายตรงนั้นอะมารวมกับคำว่าถึง เราก็จะได้คำออกมาว่าเรามีอาการอย่างไรนะคะ เช่น อ่ะ เราชื่อบอกว่า วอ เหยียนจิง ถึง เหยียนจิงคือตานะคะ วอเหยียนจิงถึง ก็คือฉันมีอาการปวดตาประมาณนี้นะคะ เราก็แค่เอาอวัยวะส่วนต่างๆมารวมกับคำว่าถึง ก็จะเกิดเป็นคำศัพท์ใหม่ขึ้นมาว่าเรามีอาการอะไรนั่นเองนะคะ อ่ะ โอเค ถัดมา อันนี้เห็นไหมคะ ก็ถามเหมือนเดิมนี้จะมาลอก็คือคุณมีอาการอย่างไรนะคะวอหยาถึง หยาถึง เห็นไหมคะ เนี่ย หยาถึงก็คือปวดฟันนะคะ หยาถึง หยา หยาแปลว่าฟัน ถ้าหยาตัวเดียวแปลว่าฟันนะคะ อ่ะ โอเค เรามาดูถัดไป ฟางฟางเจิดมาลอ ฟางฟางคือใคร ฟางฟางเนี่ยคือชื่อของคนนะคะ ไม่ได้มีความหมายอะไรทั้งสิ้น ฟางฟางเนี่ยคือชื่อของคน คือชื่อของเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ คือชื่อของเด็กผู้หญิงคนนี้ หมอถามว่าฟางฟางเจิดมาลอ อ่า ฟางฟางเจิดมาลอ ก็คือฟางฟางมีอาการอย่างไร หรือฟางฟางเป็นอะไรมา ประมาณนี้นะคะ ในคำถามของหมอ แล้วต่อมา เขาบอกว่า ทากันเมาเหรอ ทา ทาตัวนี้ ผู้ชายคนนี้เป็นคนพูดนะคะ ผู้ชายคนนี้เป็นคนพูด โดยการกล่าวถึงผู้หญิงคนนี้นะคะ เขากล่าวถึงผู้หญิงคนนี้ว่าทากันเมาเหรอ ทาคำนี้ใช้ได้แค่กับผู้หญิงนะคะ ทาคำนี้ใช้ได้แค่กับผู้หญิง ก็คือผู้หญิงที่เป็นบุคคลที่สามที่ถูกกล่าวอ้างถึงนะคะ ก็คือทากันเมาแล้วก็คือเขาไม่สบายประมาณนี้นะคะ ทากันเมาแล้วเขาไม่สบาย หายโยเตี่ยฟาเชา คำนี้อ่านว่าเตี่ยนะคะ เตี่ยต้องม้วนลิ้นขึ้นนะคะ เตี่ยเพราะว่าเขามีตัวม้วนลิ้น ถ้าหนูเห็นตัวนี้ให้จำไว้เลยว่าคำนั้นจะต้องอ่านม้วนลิ้นขึ้นและพินอินเขาจะต้องมีตัว R นะคะ พินอินเขามีตัว R แสดงว่าประโยคนั้นจะต้องม้วนลิ้นขึ้น จะต้องเป็นหายโยเตี่ยฟาเชานะคะ จะบอกว่าหายโยเตี่ยนฟาเชาไม่ได้นะ ต้องเป็นเตี่ยหายโยเตี่ยฟาเชานะคะ อ่ะหายก็คือยังนะคะคำว่าหายเนี่ยก็คือยังโยเตี่ยโยเตี่ยนก็คือนิดหน่อยนะคะ นิดหน่อย ฟาเชาก็คือเป็นไข้
My minute
อ่าหายโยเตี่ยนฟาเชาก็คือยังมีอาการไข้ด้วยนิดหน่อยประมาณนี้นะคะ
My minute
โอเคทันไหมลูก
ทันครับ
ทัน โอเค อันนี้โอเคขอข้ามไปนะคะ อันนี้จบไปแล้ว ต่อมา โอเค อันนี้จบแล้ว เป็นเรื่องง่ายๆนะคะ เป็นเรื่องง่ายๆ และคราวเนี้ยมาดู มาดูแบบฝึกหัดที่เป็นแบบทดสอบของเราในวันนี้นะคะ ฟังแบบทดสอบของเราในวันนี้นะคะ เราชื่อให้ส่งช้าที่สุดคือวันเสาร์หกโมงเย็นนะคะ แบบทดสอบฉบับนี้ให้ส่งช้าที่สุดคือวันเสาร์ตอนหกโมงเย็นนะคะ ถ้าเลยวันเสาร์หกโมงเย็นไปแล้ว เราชื่อเช็คงานไปแล้วนะคะ ถ้าใครส่งมาหลังจากนั้นจะโดนหักคะแนนหนึ่งแต้ม โอเคไหมอ่า ถ้าใครส่งหลังจากวันเสาร์ตอนเย็นนะคะ จะโดนหักคะแนนหนึ่งแต้ม ถึงหนูจะทำถูกทั้งสิบข้อก็ตาม เราชื่อตรวจแล้วหนูทำถูกทั้งสิบข้อ แต่หนูจะได้แค่เก้าคะแนน เพราะว่าหนูไม่ทำตามกติกา เพราะว่าเราชื่อบอกแล้วว่าหนูจะต้องส่งก่อนวันเสาร์หกโมงเย็นนะคะ เริ่มส่งได้ตั้งแต่ตอนไหน เริ่มส่งได้ตั้งแต่หลังจากที่เราเรียนซูมเสร็จนะคะ หนูสามารถทำได้แล้วก็ส่งได้ไปเรื่อยๆ จนถึงวันเสาร์ตอนเย็นที่เราชื่อจะเช็คงานนะคะ โอเค อันนี้นะคะ ข้อที่หนึ่ง เขาถามว่าคำว่าคุณมีอาการอย่างไร ในภาษาจีนเขียนอย่างไรคะ
ครูครับ แบบฝึกหัดมีแค่อันนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะแบบฝึกหัดอันนี้ไม่ได้อยู่ในหนังสือเรียนนะคะ แบบฝึกหัดอันนี้ไม่ได้อยู่ในหนังสือเรียนอยู่ในกระดาษนะคะที่ครูประจำชั้นของพวกหนูส่งให้นะคะหนูจะปริ้นออกมาก็ได้
เปิดดูนะในแบบในหนังสือภาษาจีนได้ไหมครู
ได้ค่ะ สามารถเปิดดูในหนังสือได้เพราะว่าหนูไม่สามารถเขียนตัวภาษาจีนได้ด้วยตัวเองนะคะดังนั้นอันนี้หนูสามารถดูในหนังสือได้นะ อ่ะอันนี้ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า คุณมีอาการอย่างไรอ่ะคุณมีอาการอย่างไรมันไม่ยากเลยมันคือหัวข้อที่เราเรียนมาเราก็แค่เขียนตัวภาษาจีนคำว่าคุณมีอาการอย่างไร ลงไปโอเคไหมคะข้อหนึ่งจบ ข้อที่สอง หนูปวดท้องคำว่าหนูอ่ะหนูคือใคร
หนูคือฉัน
อ่าหนูคือฉันคือตัวเราใช่ไหมคะดังนั้นคำว่าหนูเราสามารถใช้คำว่าวอนะคะอ่าหนูปวดท้องก็คือฉันปวดท้องนั่นเองมีความหมายเดียวกันนะคะดังนั้นหนูสามารถเติมได้เลยนะคะข้อที่สาม ฉันไม่สบายนิดหน่อย อ่าคำว่านิดหน่อยนะคะคำว่านิดหน่อย จะไม่วางหลังสุดนะคะคำว่านิดหน่อยจะไม่วางหลังสุด สังเกตดูในหน้าที่ สามสิบเอ้ยในหน้าที่ยี่สิบห้านะคะเรามาดูในหน้าที่ยี่สิบห้าพร้อมกันเห็นไหมคะคำว่า นิดหน่อย เขาจะวางไว้หน้าอาการที่เราเป็น อ่าคำว่านิดหน่อยจะวางไว้หน้าอาการที่เราเป็นนะคะดังนั้นในข้อที่ สาม คำว่านิดหน่อย จะต้องไม่วางไว้ท้ายสุด ในภาษาจีนนะคะภาษาไทยจะวางไว้ท้ายสุดก็ช่างมัน
เราต้องเอามาวางข้างหน้าใช่ไหมครู
อ่าใช่ค่ะเราจะต้องวางไว้หน้าอาการอันนี้คืออาการไม่สบายไม่สบายคือคำเดียวกันกับคำว่าอะไรนะ คือคำเดียวกันกับคำว่าอะไรคะ
ปวดท้องครับ
เป็นหวัดใช่ไหมคะไม่สบายกับคำว่าเป็นหวัดน่ะคือคำเดียวกันเพราะบางคนไปหาหาจนหนังสือขาดก็ไม่มีนะคำว่าไม่สบายเพราะว่าในนั้นของหนูจะเขียนว่าเป็นหวัดใช่ไหมดังนั้น ใครที่บอกว่า ไม่สบายอยู่ไหนไม่สบายอยู่ไหนจำไว้ให้ดีว่าไม่สบายอ่ะคือคำว่ากั่นเม่า ที่แปลว่าเป็นหวัดนะคะฉันไม่สบายนิดหน่อย
ที่ยี่สิบห้านะข้อสุดท้ายใช่ไหมครับครู
อะไรนะคะลูก
คำว่าเป็นไม่สบายมันอยู่หน้าที่ยี่สิบห้าข้อสุดท้ายหรือเปล่า
ใช่ค่ะอันนี้ใช่ในหน้าที่ยี่สิบหกของเราอะค่ะในหน้าที่ยี่สิบหกที่เป็นหมวดคำศัพท์นะคะคำว่าไม่สบายอะเป็นคำที่มีความหมายว่าเป็นหวัดนะคะ โอเคไหม อ่ะมันปรากฏในหน้าที่ยี่สิบหกนะคะที่บอกว่าเป็นหวัดนั่นแหละที่บอกว่าไม่สบายฉันไม่สบายนิดหน่อยแล้วก่อนที่เราจะแต่งประโยคนี้เราต้องดูให้ดีว่าคำว่านิดหน่อยจะต้องไม่วางไว้ท้ายที่สุดนะคะจะต้องไม่วางไว้หลังหลังเพื่อนเขาจะต้องวางไว้หน้าอาการที่เขาแสดงว่าเป็นอะไร โอเคไหมคะ
ครับ
ต่อมาข้อที่สี่ ผมปวดฟัน คำว่าผมคำว่าฉัน คำว่าหนู ล้วนแล้วแต่ต้องใช้คำว่า
หยาทุ่ง
วอทั้งสิ้นโอเคนะ อ่ะ ต่อมา
วอหยาทุ่ง
อ่าวอหยาท่งใช่ค่ะต่อมาข้อที่ห้าคำว่า
ครูย้อนไปดูคำว่านิดหน่อยได้ไหมอะคำว่าตรงคำว่านิดหน่อย
อะไรนะคะลูก
ตรงนิดหน่อยแล้วเราจะต้องเขียนนิดหน่อยแล้วก็ค่อยเขียนอาการตามใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อ่ะต่อมานะคะในข้อที่ห้า
ครูคะ
คะ
งูเขียนใส่
ภาษาจีนคำว่านิดหน่อยเขียนยังไงคะ
คำว่านิดหน่อยอยู่ในแบบฝึกหัดค่ะอยู่ในหน้าที่ยี่สิบหกนะคะ
ในหน้ายี่สิบหกก็มี
ในหน้ายี่สิบหกนะคะ อ่ะโอเค ในข้อที่ห้าเขาบอกว่าเขาเป็นไข้แล้วเขาตัวนี้นะคะเขาตัวนี้ให้ใช้เขาผู้หญิงนะให้ใช้เขาผู้หญิงในหน้าที่ ยี่สิบสี่นะคะ ในหน้าที่ยี่สิบห้าให้ใช้เขาตัวนี้นะคะให้ใช้คำว่าทาตัวนี้นะคะในหน้าที่ยี่สิบห้า นะคะ เขา นี่นะคะเขาคือตัวนี้นะคะในหน้าที่ยี่สิบห้ากำกับเลยว่าต้องใช้เขาผู้หญิงนะคะในแบบฝึกหัดข้อที่ห้าเขาเป็นไข้แล้วในภาษาจีนพูดอย่างไรนะคะเราก็เขียนลงไปด้วยตัวเราเองนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้า เขียนด้วย ดินสอนะคะเขียนด้วยดินสอไม่ให้เขียนปากกานะคะ ต่อมาตอนที่สองเขาบอกว่าจงเติมคำศัพท์ที่ขาดหายไปให้ถูกต้องสมบูรณ์อ่าจงเติมคำศัพท์ที่ขาดหายไปเขาให้คำว่าถึง อ่าในคำในกรอบนะคะมีคำว่าถึง เจินมะ โยเตีย โถ กันเมา นะคะ อ่ะแล้วคราวนี้ ในโจทย์ของเราข้อที่หกเขาบอกว่า ถ้ากันเมาเหรอ หาย จุดจุดจุด ฟาเชา อ่าถ้ากันเมาเหรอหายจุดจุดจุดฟาเชาในความหมายห้าข้อเนี่ย เราต้องเอาคำไหนลงมาเติม ไปดูดีๆนะคะดูดีๆและทำให้ถูกต้อง ต่อมา ข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ด วอ จุดจุดจุด ถึง อ่า
ไปนะ
วอจุดจุดจุดถึงเอาคำไหนลงมาเติม ต่อมาข้อที่แปด วอโยเตีย จุดจุดจุดต้องเติมอะไร อ่า วอโยเตียนจุดจุดจุดเติมอะไร ข้อที่เก้า
ไปนะ
ทาตู้จื
อ่าอืม
อ่าทาตู้จื ต้องเติมคำว่าอะไร อ่าอันนี้ นี้ นี้จุดจุดจุดเหรอ นี้จุดจุดจุดเหรอ ต้องเติมคำว่าอะไรก่อนอื่นที่เราจะรู้ว่าเราต้องเติมอะไรนะคะอันดับแรกเราต้องรู้ความหมายของประโยคที่มันไม่สมบูรณ์นี้ก่อนนะเราต้องรู้ความหมายของประโยคที่ไม่สมบูรณ์เมื่อไหร่ที่เรารู้ความหมายของประโยคที่ไม่สมบูรณ์ทั้งหมดแล้วนะคะเราจะรู้ว่า เราต้องเอาคำไหนในกรอบลงมาเติมอ่า นอกจากเราจะรู้ไอ้ว่าหกถึงสิบเนี่ยมันแปลว่าอะไรเราต้องรู้คำใน ในกรอบด้วยนะว่าไอ้ในกรอบแต่ละคำเนี่ยมันคืออะไรคำทุกคำล้วนมาจากบทที่ห้าของเราทั้งนั้นเราชื่อไม่ได้เอาคำมาจากข้างนอกเลยนะคะ
ครับ
คะ
ไอ้ตรงคำว่าเขาเป็นไข้เป็นสำหรับผู้หญิงใช่ไหม
ใช่ค่ะใช้เขาผู้หญิงทั้งหมดนะคะอ่าใช้คำว่าเขาผู้หญิงทั้งหมดเนี่ยคำว่าเขาอยู่ตรงนี้ก็มีค่ะในข้อที่หกและข้อที่เก้าตัวแรกก็มีคำว่าเขาเหมือนกันดังนั้นหนูไม่ต้องเปิดหาในสมุดก็ได้ อ่ะโอเคไหมคะ เดี๋ยวถามก่อน งานชิ้นนี้เราชื่อบอกว่าให้ส่งวันไหนคะ
ส่งได้ถึงวันเสาร์หกโมงเย็น
วันเสาร์
โมงเย็นครับ
ครับ
อ่าส่งได้ถึงวันเสาร์หกโมงเย็นนะคะถ้าใครส่งหลังวันเสาร์หกโมงเย็นเป็นต้นไปเราจะต้องโดนตัดคะแนน ครั้งละหนึ่งคะแนนเราชื่อทวงงานหนึ่งครั้ง
ผมส่งวันนี้เลยนะ
ได้ค่ะฟังนะคะตอนนี้ทุกคนปิดไมค์ก่อนลูก อ่ะเราชื่อทวงงานหนึ่งครั้งแสดงว่าคะแนนหนูจะโดนตัดไปครั้งละหนึ่งคะแนนอ่ะครั้งแรกคือวันเสาร์หลังหกโมงเย็นนะคะเราชื่อจะทวงนั่นคือโดนตัดไปหนึ่งคะแนนแล้วถ้าเกิดว่าวันอาทิตย์เราชื่อทวงขึ้นมาอีกแสดงว่าคนที่ส่งหลังที่เราชื่อทวงครั้งที่สองจะต้องโดนตัดสองคะแนนจะต้องโดนตัดคะแนนไปเรื่อยๆโอเคไหม ดังนั้น
รวมรวมที่ครูตัดด้วยไหมครูหรือว่าแบบ อย่างเช่นตัดไปหนึ่งคะแนนแล้วแล้วก็นับคะแนนใหม่เหรอครู
อ่ะสมมุติว่า เราชื่อตรวจเราชื่อตรวจแล้วหนูได้สิบคะแนนเต็มใช่ไหมคะแต่ว่าหนูส่งหลังจากวันเสาร์ในสิบคะแนนของหนูเนี่ยจะลดลงเหลือแค่เก้าคะแนน หรือว่าถ้าเกิดว่าหนูส่งมาแล้วเราชื่อตรวจแล้วหนูได้ห้าคะแนน อ่าหนูได้ห้าคะแนน แล้วคราวนี้หนูส่งหลังจาก วันเสาร์หกโมงเย็นหนูก็จะเหลือแค่สี่คะแนนเพราะหนูได้คะแนนเท่าไหร่ก็ตามแต่เราชื่อจะตัดออกหนึ่งคะแนน โอเคไหม
โอเคค่ะ
อ่ะโอเคณที่นี้ทุกคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวทุกคนเข้าใจในข้อสอบนะว่าข้อสอบเนี่ยสามารถปริ้นออกมาได้ เขียนได้สามารถใช้ iPad เขียนได้สามารถพิมพ์ในโน้ตบุ๊กได้นะคะถ้าใครพิมพ์ตัวภาษาจีนเป็นหนูสามารถพิมพ์ได้เลยแต่ในกรณีนี้คือทุกคนยังพิมพ์ตัวภาษาจีนไม่เป็นไม่รู้ว่าต้องพิมพ์ยังไงเราชื่อก็เลยใช้วิธีการโดยที่ให้กระดาษไปหนึ่งแผ่นนะคะและให้หนูเขียนเอานะแต่ถ้าใครบอกว่าฉันใช้ iPad เขียนได้เขียนออกมาเหมือนกันได้ เราชื่อก็ไม่ห้ามนะคะแล้วแต่วิธีของตัวเราเองถ้าใครไม่อยากปริ้นออกมา หนูก็สามารถ เขียนใส่กระดาษได้นะคะเขียนโจทย์แล้วก็ตอบเขียนโจทย์แล้วก็ตอบเขียนโจทย์แล้วก็ตอบหรือใครบอกว่าฉันปริ้นดีกว่า จะได้เขียนแค่คำตอบก็ได้นะคะอันนี้เราชื่อไม่ขัดแล้วแต่ตัวหนูเองนะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาต หยุด record นะคะ